กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะ ดิฉันดรนาทีค่ะ รัชกิจประการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจภูมิใจไทยระบบบัญชีรายชื่อค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ เราได้มีโอกาสมา พูดคุยนะคะแล้วก็มาหามาร่วมกันศึกษาแล้วก็หามาตรการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ ยางราคาตกต่ำนะคะซึ่งสมาชิกหลายๆท่าน ก็ได้เสนอยตินี้ขึ้นมานะคะแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีด้วยนะคะท่านประธานก็คือมีรัฐมนตรีช่วยมานั่งฟังนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะ สิ่งสำคัญคือ หลายๆท่านคงทราบนะคะว่า ยางเนี่ย หลายสมาชิกหลายท่านนะคะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วถึงวันนี้นะคะก็พูดกันในถึงเรื่องของราคานะคะจะเห็นว่าจริงๆแล้วราคายางเนี่ยค่ะสูงสุดเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะซึ่ง ราคากิโลละสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เมื่อเช้านี้นะคะตัวดิฉันเองก็ได้มีโอกาสโทรไปคุยกับ สมาชิกของบ้านดิฉันเองนะคะซึ่งหลายๆท่านก็ทราบนะคะว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ยางพาราก็เป็นอีกหนึ่ง สินค้านะคะที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะก็ปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นลดลงมาสูงสุดแล้วค่ะท่านประธาน เพราะถ้าเทียบจากราคาเมื่อตอนห้าสี่นะคะก็ลดลงมาห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราเข้าใจนะคะวันนี้เราเข้าใจในเรื่องของตลาดเนี่ยทุกท่านก็ทราบนะคะว่ามันมีวิกฤตในเรื่องของเศรษฐกิจยูโรที่ส่งผลให้ประเทศเรานะคะทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม นะคะต่อตลาดยางพาราของประเทศไทย แล้วเราก็ทราบอีกนะคะว่าประเทศจีนและก็สหภาพยุโรปเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้ยางพารา ในอุตสาหกรรมมากที่สุดนะคะก็ประมาณร้อยละสี่สิบหกของการ ใช้ยางทั่วโลกนะคะแต่ปีนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราได้ศึกษานะคะจะเห็นว่ารถยนต์ที่จดทะเบียนใหม่ในสหภาพยุโรปนะคะหกเดือนแรกของปีนี้เนี่ย ลดลงนะคะลดลงถึง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ หรือเท่ากับ ครึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ หกจุดหก ล้านคันนะคะซึ่ง ถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย หรือตั้งแต่ปี ห้าสิบสาม ถึง ห้าสิบสี่ เนี่ยตลาดรถยนต์เนี่ย มีการขยายตัวเยอะมากนะคะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมมติเราเข้าใจนะคะตัวดิฉันเองคิดว่ารัฐบาลเองเข้าใจหรือแม้แต่รัฐมนตรีเองนะคะที่มานั่งฟังวันนี้ท่านก็เข้าใจว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นปัญหานะคะแต่สิ่งสำคัญที่เราจะ จำเป็นต้องมีมาตรการนะคะที่จะช่วยเหลือในเรื่องของเกษตรกรที่ เป็นชาวสวนยางอย่างเร่งด่วนนะคะซึ่งวันนี้รัฐบาลเองก็ช่วยเหลือนะคะก็คือในเรื่องของการอนุมัติเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยให้กับสถาบันเกษตรกร หรือแม้แต่องค์กรสวนยางเองนะคะที่จะไปช่วยที่ในเรื่องของการประกันราคาก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ดิฉันคิดว่า มาตรการเหล่านี้น่าจะ เป็นแค่ช่วงระยะสั้นนะคะดังนั้นดิฉันอยากจะ ขอนำเสนอแนวคิดนะคะว่า อย่างน้อย มาตรการในระยะยาวที่รัฐมนตรีหรือแม้แต่รัฐบาลที่จะสามารถนำไปใช้ได้ในสักหกประเด็นนะคะประเด็นแรกก็ในเรื่องของวันนี้ค่ะท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีที่นั่งฟังด้วยนะคะก็คือการรับซื้อจุดนะคะ เกษตรกรเนี่ยได้รับผล ประโยชน์ตรงนี้น้อยมากนะคะก็อยากจะขอความกรุณาให้รัฐบาลได้กระจายจุดนะคะให้ ประชาชนที่เป็นชาวสวนยางจริงๆได้รับผลประโยชน์เยอะๆนะคะเพราะปัจจุบันนี้คนที่ได้รับประโยชน์จริงๆก็คือ สหกรณ์นะคะคนที่จะอยู่ในสหกรณ์หรือแม้แต่อยู่ในโรงรมพวกนี้จะได้ประโยชน์นะคะแต่ว่าเกษตรกรจริงๆที่เป็นเจ้าของสวนยางนี้จะได้ผลประโยชน์น้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากในเรื่องของการกระจายจุดรับซื้อนะคะซึ่งไม่ใช่เฉพาะที่บ้านดิฉันอย่างเดียวแต่ดิฉันลองหาข้อมูลดูปรากฏว่าเป็นเหมือนกันในเกือบทุกจังหวัดนะคะ ประเด็นที่สองค่ะท่านประธานที่อยากจะฝากนะคะก็คือวันนี้เนี่ยค่ะ ดิฉันว่ารัฐบาลไทยเราเนี่ยต้องต้องอาศัยความร่วมมือนะคะในสองประเทศใหญ่ๆนะคะที่เป็นผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือมาเลเซียนะคะเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาราคายางร่วมกันนะคะ ประเด็นที่สามค่ะ ทำยังไงนะคะเราจะสร้างแรงจูงใจอย่างไงให้ต่างชาติอะค่ะมาตั้งโรงงานแปรรูปยางพาราไทยเพื่อที่จะส่งออกมากขึ้นนะคะวันนี้ดิฉันว่าประเทศไทยเราก็ได้เปรียบนะคะในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นการสร้างแรงจูงใจตรงนี้ที่จะให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนก็น่าจะเป็นไปได้นะคะถ้า ไหนๆเราก็กำลังจะเข้าร่วม เอ อี ซี ด้วยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะที่อยากจะพูดถึงนะคะในเรื่องของการลงทุนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีทั้งระบบนะคะ เพื่อรองรับศักยภาพในการแข่งขันรวมถึงรองรับพื้นที่ การปลูกยางพาราเพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะคะสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลายๆท่านก็ได้พูดถึงแล้วว่าเมืองไทยตอนนี้นะคะเรามีถึงหกสิบหกจังหวัดเพราะฉะนั้นเราต้องมีงานวิจัยที่จะรองรับในเรื่องของเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่ การที่จะมา แปรรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วันนี้ในเรื่องของเครื่องสำอางอะนะคะจริงๆเราก็สามารถที่จะใช้ การสกัดน้ำยางเนี่ยไปใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางได้นะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่จะนำน้ำยางนะคะผสมกับยางมะตอยเพื่อราดถนนจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ยางมะตอยราดถนนนะคะเราใช้เป็นเป็นเป็นซีเมนต์เป็นส่วนใหญ่ก็อยากให้วกกลับมา หันมาใช้ในเรื่องของน้ำยางด้วยนะคะถ้าเกิดมันมีมากขึ้นรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆที่สามารถใช้ยางไปใช้ด้วยนะคะประเด็นที่ห้าที่อยากจะเสนอค่ะ ในเรื่องของการเสาะหากลุ่มตลาดยางยางใหม่นะคะจะเห็นว่าปัจจุบันประเทศไทยเราใช้แค่สองจังหวัดเอ่อสองประเทศนะคะคือจริงๆแล้วตลาดเราส่วนใหญ่อยู่ที่ยุโรปและก็จีนนะคะวันนี้ดิฉันว่าใน กลุ่มอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียบราซิลหรือแม้แต่เกาหลีใต้นะคะซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยมี การเจริญทางเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะคะดิฉันว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ รัฐบาลจะ เสาะหาตลาดใหม่นะคะประเด็นสุดท้ายค่ะท่านประธานในเรื่องของ เร่งให้มีการจัดตั้ง การยางแห่งประเทศไทยซึ่งวันนี้ก็ผ่าน สภาเราไปแล้วนะคะให้เป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่หวังผลกำไรนะคะเพื่อที่จะเป็นองค์กรหลักในเรื่องของ การบริหารจัดการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลากรซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะทั้งสองภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ปลูกผู้รับซื้อหรือแม้แต่ผู้บริหารเองที่อยู่ในสกยเองทั้งหมดนะคะก็ฝากไว้เป็นแนวคิดที่อยากจะเสนอแนะไป ยัง ฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีที่นั่งฟังอยู่นะคะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ เป็นมาตรการในการแก้แก้ไขปัญหา ราคายางตกต่ำค่ะขอบพระคุณค่ะ